ย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ปะทะขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาแล้วครับสำหรับซีรีส์ส่งต่อขบวนการอย่างย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือจูเคนเซนไตเกคิเรนเจอร์เป็นขบวนการซูเปอร์เซนไตลำดับที่ 31 สัมผัสถึงจิตของสัตว์ป่าเพลงหมัดที่ได้มาซึ่งพลังของสัตว์ป่าจูเคนจูเคนมีเพลงหมัด2สายที่เป็นปฏิปักษ์กันสายที่ 1 จูเคนแห่งคุณธรรมเกคิจูเคนบิสอาร์ตอีกสายหนึ่งจูเคนที่ชั่วร้ายรินจูเคนอคุงตะทั้งสองสายได้รวมเป็นหนึ่งเดียวมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเรียนรู้เปลี่ยนแปลงในปี 2007 การต่อสู้ของทั้งสองสำนักเกคิจูเคนบิสอาร์ตกับรินจูเคนอคุงตะจบลงเมื่อได้เจอกับวายร้ายที่แท้จริงที่ทำทุกอย่างเพื่อความสนุกของตนเพียงเท่านั้นสัตว์มายาในตำนานมังกรอมตะหลงและบุคคลที่ยืนหยัดต่อสู้กับความชั่วร้ายนี้ก็คือกันโดจางเกคิเรดอุซคิรันเกคิเยลโลฟุคามิเรสึเกคิบูฟุคามิโกเกคิไวโอเลตฮิซาสึเคนเกคิชอปเปอร์และเมื่อการต่อสู้ที่แสนลำบากจบลงด้วยการผนึกความชั่วร้ายนี้ไว้ในลูกแก้วผนึกวิญญาณได้สำเร็จโลกจึงกลับมาสงบสุขอีกครั้งถ้าหากอยากรับชมการย้อนรอยเรื่องราวของพวกเขาแบบเต็มๆก็กดที่ปุ่มไอขวาด้านบนได้เลยนะครับขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือเอนจินเซนไตโกออนเจอร์เป็นขบวนการซูเปอร์เซนไตลำดับที่ 32 ในปี 2008 ที่โลกมนุษย์เกิดความวุ่นวายจากการโจมตีของพวกไก่อาที่ต้องการสร้างมลพิษจนมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้และเสียชีวิตไปในที่สุดสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือการยึดครองโลกแต่แผนการยึดครองโลกของพวกเขาก็มีอันต้องสะดุดเพราะการขัดขวางจากขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ซึ่งประกอบไปด้วยเอซุมิโชสุเกะโกออนเรดโคสคะเรนโกออนบูโรยามะซากิโกออนเยลโลโจฮันโตะโกออนกรีนอิชิฮาระกุนเปโกออนแบ็กสุโตฮิโรโตะโกออนโกสุโตมิอุโกออนซิลเวอร์ถ้าหากอยากรับชมการย้อนรอยเรื่องราวของพวกเขาแบบเต็มๆก็กดที่ปุ่มไอขวาด้านบนได้เลยนะครับเมื่อศัตรูเก่าที่ยังเหลือรอดจากการล่มสลายของรินจูเคนอาคุงตะได้มาร่วมมือกับเหล่ารัฐมนตรีทั้ง 3 ของพวกไก่อาเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ทำให้ทั้งสองขบวนการได้บังเอิญมาพบเจอกันการต่อสู้แห่งชะตากรรมจึงได้เริ่มขึ้นและแน่นอนครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาย้อนรอยเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองขบวนการกับย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ปะทะขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนเราโดยตรงก็กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเหล่าเกคิเรนเจอร์ทั้ง 3กำลังต่อสู้กับศัตรูไก่อาร์คตนใหม่นันชคุบังคีเป็นอสูรบังคีที่เหล่ารัฐมนตรีทั้ง 3 ร่วมมือกับรินจูสร้างขึ้นมา ซึ่งเขาสามารถใช้พลังรินจูเคนได้ เขามีอาวุธเป็นกระบองสองท่อนที่สามารถเปลี่ยนเป็นหัวแม่เหล็กและดาบเพื่อใช้ในการต่อสู้ การออกแบบของเขามีพื้นฐานมาจากปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ จางที่เพิ่งจะกลับมาจากการเดินทางรอบโลกเพื่อฉลองวันเกิดของมิซากินัสึเมะทำให้รันและเลสึมาช่วยเขาในการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่แล้วพวกเกคิเรนเจอร์ก็ถูกส่งไปยังอีกมิติ พวกโกเอนเจอร์ที่สังเกตได้ถึงความผิดปกติก็ได้รีบมายังสถานที่เกิดเหตุทันที แต่แล้วพวกเขาก็ได้ปะทะกับเกคิเรนเจอร์ที่เหลืออย่างโกและเคน หลังจากที่ได้ปรับความเข้าใจกันทั้งสองก็ได้พาพวกโกเอนเจอร์ไปที่สแครสเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายผลิตสินค้ากีฬารวมไปถึงเป็นสถาบันสอนวิชาศิลปะป้องกันตัวแบบครบวงจร เพื่อได้ไปเจอกับมาสเตอร์ชาฟู ปรมาจารย์ของเกคิเรนเจอร์รูปร่างเหมือนแมวคาราคัสและมิสกิมิกิเลขาของมาสเตอร์ชาฟูคอยช่วยเหลือเหล่าเกคิเรนเจอร์ในด้านต่างๆและเป็นแม่ของนัสึเมะแต่แล้วฮันโตะของเราก็ดันรู้จักกับมิกิเพราะเคยเจอกันที่ทำงานพิเศษร้านข้าวแกงกะหรี่เคริยะ
ああ、恐竜屋のイケメンくん。
หลังจากทราบเรื่องทั้งหมดมาสเตอร์ชาฟูก็ได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้ใช้เพลงหมัดของรินจูเคนที่หลงเหลืออยู่ และเป้าหมายของมันอาจจะเป็นลูกแก้วผนึกวิญญาณมังกรอมตะหลงที่มีชีวิตอยู่ในห้วงกาลเวลาอย่างอิสระ และทำลายล้างโลกเพียงเพื่อฆ่าเวลา ถูกกักขังวิญญาณไว้ในนั้น เพื่อไม่ให้หลุดออกมาอีก จางจึงได้เก็บรักษาไว้กับตัว และเมื่อได้วิทยาการของบอมเปอร์ทำให้รู้สถานที่ของพวกจางจนได้มาสเตอร์ชาฟูจึงได้ใช้พลังเกคิเปิดมิติทำให้พวกเขาไปช่วยเกคิเรนเจอร์ได้ทันเวลาพอดี แต่แล้วระหว่างนั้นพวกโกเอนเจอร์ก็ได้ถูกช่วงชิงเอนจินโซไปจนได้ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็คือรัฐมนตรีทั้ง 3 ของไกอาร์คและยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งของรินจูเดนเจ้าแห่งหวัดรินจูหมัดโททัสึเมคาเป็นผู้ใช้วิชารินจูหมัดเต่าเขาเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ของรินจูเคนอาคุงตะสามารถสร้างเกราะป้องกันรอบตัวได้ เขาได้ใช้ค้อนคาเมะคาเมะเป็นอาวุธของเขาเมคาเล่นมาจากคำว่าคาเมะซึ่งเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าเต่าเมคายังเล่นกับคำว่าเมกะหมายถึงแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่มุ่งเน้นไปทางหุ่นยนต์ขนาดใหญ่หรือเครื่องจักรซึ่งอ้างอิงถึงไกอาร์ค ทำให้จางต้องยอมที่จะยกลูกแก้วผนึกวิญญาณเพื่อแลกกับเอนจินคู่หูของเหล่าโกเอนเจอร์แน่นอนว่าพวกศัตรูก็ไม่เคยจะทำตามที่พูดอยู่แล้วทำให้พวกเขาได้เสียทั้งลูกแก้วผนึกวิญญาณและคู่หูเอนจินไปเสียแล้วแท้จริงแล้วความต้องการของเมคะก็คือต้องการที่จะใช้ลูกแก้วผนึกวิญญาณไปใช้ในตัวของนันชคุบังคีที่เหล่ารัฐมนตรีช่วยกันสร้างขึ้นมาแต่แล้วช่องที่ใส่ดันไม่ตรงกับของลูกแก้วทำให้เมคะจะต้องดัดแปลงลูกแก้วให้มีรูปร่างเหมือนกับเอนจินโซ
何やってんでおじゃる？
อีกด้านหนึ่งพวกโกเอนเจอร์ที่ได้สูญเสียคู่หูเอนจินไปจึงได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเกคิเรนเจอร์ให้ช่วยสอนวิชาเกคิให้กับเหล่าโกเอนเจอร์โดยการฝึกของโชสุเกะได้รับการฝึกจากจางก็คือการทำความสะอาดตึกด้านนอกของบริษัทสแครสการฝึกของซากิกับกุนเปได้รับการฝึกจากรันและเคนก็คือการฝึกจับใบไม้การฝึกของเรนกับฮันโตะได้รับการฝึกจากเรสึและโกก็คือการใช้เท้าในการเล่นเปียโนแน่นอนว่าพวกโกเอนเจอร์ที่ต่อสู้ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมาโดยตลอดตอนนี้กลับไม่มีแรงใจที่จะต่อสู้ทำให้พวกเขาฝึกฝนกันอย่างยากลำบากเรนกับฮันโตะคิดมากเกินไปจนทำให้ร่างกายเก่งไม่เป็นธรรมชาติพวกเขาจะต้องทำจิตใจให้ว่างเปล่าจึงจะสามารถใช้พลังเกคิได้เมื่อพวกเขาทั้งสองได้ทำจิตใจให้ว่างเปล่าปราศจากความคิดที่เปล่าประโยชน์ก็ทำให้ทั้งสองได้รับพลังเกคิเอนจินมาจนได้ซากิและกุนเปที่มาฝึกโดยไม่เต็มใจจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถจดจ่อกับเป้าหมายตรงหน้าอย่างใบไม้ได้พวกเขาจะต้องฝึกฝนด้วยจิตใจที่ชอบเสียก่อนสีหน้าที่บ่งบอกถึงความชอบในการฝึกจะสื่อถึงการก้าวหน้าในการฝึกครั้งนี้ทำให้การฝึกฝนแบบสมายๆส่งผลให้พวกเขาทั้งสองสามารถใช้พลังเกคิเอนจินได้เสียทีแต่ส่วนของโชสุเกะการฝึกของเขาไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยโดยจางเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการฝึกครั้งนี้จะทำให้โชสุเกะได้ใช้พลังเกคิหรือเปล่าอีกด้านหนึ่งเมคะก็ได้ดัดแปลงลูกแก้วผนึกวิญญาณสำเร็จจนได้และได้ทำการสวมใส่ไปในตัวของนันชาคุบังคีทำให้พลังของหลงไหลไปทั่วร่างของเขาและออกมาอาละวาดในเมืองอย่างบ้าคลั่งโชสุเกะที่อยากจะรีบไปช่วยคู่หูก็เกือบจะทิ้งการฝึกไปแต่ถ้าหากเข้าไปตอนนี้ผลก็คงไม่ต่างจากเดิมทำให้โชสุเกะตัดสินใจจะรับการฝึกอีกครั้งระหว่างนั้นเองจึงต้องเป็นฝีมือของพวกโกออนวิงในการไปยับยั้งการอาละวาดของพวกศัตรูเพราะสองพี่น้องบาสุโตเคยได้รับการฝึกใช้เพลงหมัดเกคิในสมัยเด็กกับกอริเอียนปรมาจารย์ผู้มีวิชาหมัดกอริลลารูปร่างเหมือนกอริลลาแต่แล้วพวกเขาทั้งสองก็ไม่สามารถต้านทานพลังของมังกรอมตะได้เลย โจสุเกะที่ได้รับการฝึกก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้แม้การฝึกฝนจะสำคัญก็จริงแต่สิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆก็คือเขาอยากจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยคู่หูของเขาเขาจึงได้ละทิ้งการฝึกและรีบไปช่วยคู่หูด้วยวิธีของเขาเองแรงใจอันแรงกล้าของโชสุเกะได้แสดงพลังเกคิเอนจินออกมาเพราะเขาได้หาสิ่งสำคัญของตัวเองเจอแล้วนั่นก็คือความรู้สึกของโชสุเกะที่มีต่อเพื่อนทำให้พวกโกเอนเจอร์ทั้ง5ได้กลายเป็นผู้ใช้วิชาเพลงหมัดเอนจินไปแล้วการต่อสู้เพื่อช่วยคู่หูของพวกโกเอนเจอร์จึงได้เริ่มขึ้น และท้ายที่สุดพวกเขาทั้ง5ที่ได้รับการฝึกจากพวกเกคิเรนเจอร์ก็ทำให้สามารถช่วยคู่หูที่สำคัญของพวกเขากลับมาได้สำเร็จจนได้ แต่แล้วทันใดนั่นเองความชั่วร้ายอันทรงพลังที่แท้จริงก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง สัตว์มายาในตำนานที่มีชีวิตเป็นอมตะเกนจูหมัดมังกรหลงได้ออกมาล้างแค้นเหล่าเกคิเรนเจอร์ที่ทำการผนึกเขาไว้อีกครั้ง อีกด้านหนึ่งพวกโกออนวิงที่ได้สติกลับมาได้ยินเสียงของวิญญาณหลงทางที่เรียกร้องหาพวกเขามาสเตอร์ชาฟูได้ขอแรงของทั้งสองให้ช่วยทำท่าวิชาลับเกคีทำให้วินาทีที่สิ้นหวังของเหล่าเรนเจอร์ได้ถูกช่วยเอาไว้โดยสองบุคคลที่ร่วมเป็นร่วมตายในศึกการปะทะกันของเกคิเรนเจอร์ที่ทุกคนรู้จักกันอย่างดีริโอและเมเลได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายทั้งสองยอมเสียโอกาสที่จะกลับมาเกิดอีกครั้งหากพลังหมดแล้วต้องกลับไปวนเวียนอยู่ในนรกชั่วนิรันดร์แต่พวกเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาเองยินดีที่จะลงนรกขอแค่เพียงได้ขยี้มังกรที่น่ารังเกียจพวกเขาทั้งหมดได้เลือกเส้นทางที่จะกำจัดหลงการต่อสู้ผู้ปกป้องโลกมนุษย์ในครั้งนี้จึงได้เริ่มขึ้นมักเต็มกำลังโกออนเรดถูกต้องชัดแจ้งโกออนบลูยิ้มแย้มเบิกบานโกออนเยลโล่ตื่นเต้นเปรมปีโกออนกรีนพุ่งชนเต็มแรงโกออนแบ็กทำลายขอบเขตโกออนโกโลกอันสดใสโกออนซิลเวอร์มุ่งสู่ถนนแห่งความยุติธรรมขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ Take Off โกออนวิงพลังไร้ขีดจำกัดเต็มเปี่ยมไปทั่วร่าง Unbreakable Body เกคิเรจิตไร้ซึ่งกิเลสมุ่งฝึกฝนทุกวัน Honest Heart เกคิเยลโลท่วงท่าที่พลิ้วไหวดังภูผาหลากสี Fantastic Technique เกคิบูชิเกคิวิชาข้าสถิตอยู่ในกายข้า Iron Will เกคิไวโอเลตขัดเกลาพรสวรรค์ฟันฝ่าอนาคต Amazing Ability เกคิชอปเปอร์ท่วงท่าและพลังเฉกเช่นราชสีห์และความแข็งแกร่งก็ดังเช่นราชสีห์ราชสีห์นิลการริโอมีชีวิตอยู่เพื่อรักท่านริโอ Love Forever ที่ต่อสู้เพื่อท่านริโอรินจูหมัดคาเมเลออนเมเลเกคิที่ลุกโชนเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์การรวมพลังของเหล่าซูเปอร์เซนไตทั้งสองขบวนการจึงได้เริ่มขึ้น และปิดฉากการโจมตีด้วย Super Highway Buster Wing Booster เกคิบาสุการวมพลังของเหล่าซูเปอร์เซนไตทำให้สามารถปราบเมคะไปได้สำเร็จ แต่แล้วการต่อสู้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อหลงได้ขยายร่างยักษ์ทำให้พวกเขาต้องรวมร่างเอนจินบูโซเอนจินโอจีนายและเกคิรินโทจาวูฟและผู้บรรยายในการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ได้กลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งบาเอการต่อสู้ที่ดำเนินไปอย่างยากลำบากทำให้พวกเขาต้องรวมร่างอีกครั้งเอนจินบูโซเอนจินโอจีทเวลไซไดเกคิรินโทจาการโจมตีครั้งสุดท้ายขบวนการเซนไตเอนจินบีสกลางปีทำให้สามารถเอาชนะพลังของมังกรอมตะไปได้สำเร็จ และแล้วในที่สุดหลงก็ได้ถูกผนึกอยู่ในลูกแก้วอีกเช่นเคยและการจากลาของเพื่อนเก่าอย่างริโอและเมเลเพราะได้การร่วมมือของทั้งสองขบวนการทำให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้เสียทีตราบใดที่พวกเราร่วมมือกันก็จะทำให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีก็เป็นอันจบย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ปะทะขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์
それじゃあみんな、今年も俺たちスーパー戦隊を。
ขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ปะทะขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำเหล่าเซนไตรุ่นพี่ขบวนการก่อนหน้ากลับมากันแบบครบทีมเหล่าโกอนเจอร์ได้เรียนรู้ที่จะฝึกฝนหมัดเกคิจากพวกเกคิเรนเจอร์เพราะที่ผ่านมาพวกเขาต่อสู้โดยใช้แค่พลังใจเท่านั้นและเมื่อพวกเขาได้รู้จักกับการเรียนรู้และฝึกตนที่จะนำพลังในตัวออกมาใช้เพื่อเป้าหมายที่สำคัญของพวกเขาก็คือเพื่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นระหว่างตอนที่ 34 และ 35 ของซีรีส์โกออนเจอร์และเป็นภาพยนตร์ versus เรื่องที่ 14 ในสัปดาห์แรกของการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดตัวด้วยอันดับที่ 3 ในบ็อกซ์ออฟฟิศของญี่ปุ่นและทำรายได้เทียบเท่ากับ 964,079 ดอลลาร์สหรัฐสุดท้ายนี่ก็เป็น 2 ขบวนการที่ทำให้เราเหล่าคนดูได้หวนและระลึกถึงความทรงจำที่มีให้แก่ซีรีส์อย่างขบวนการ 5 สีที่อยู่คู่กับพวกเราเหล่าวัยรุ่น 5 สีมาอย่างยาวนานผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการพลังจักรกลโกออนเจอร์ปะทะขบวนการจอมยุทธสรรพสัตว์เกคิเรนเจอร์ท่านผู้ชมท่านไหนอยากให้เราย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเรื่องไหนกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้LANG Studio ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ